วัสดีค่ะ
โอ้ยติดตามตลอดเลย
เอา FC เจอ FC พี่น้อง
FC
มาแต่สาย FC
จ้า
แสดงว่ามักเลขนำกันตัวนี่
โอ้ ยมักตัวเบิ่งเกตตัง
นั่น
แล้วก็ไอ้พรเอาเบิ่งตะน้ำฉีด
ได้ตัวใดเจ้าของหัน เจ้าของหันงวดนี้
งวดนี้เจ้าของ
มักตัวใด
ฮะ
ถามผู้มาในงานนี่ล่ะ
มักตะหลักร้อยเลขหามักหาหลักร้อย
บ่ มักหา
วันนี้ไปวัดหลวงพ่อมันได้ 503แมน
งวดนี้ วัดใด
เห็น503เลย
503บ่เพิ่นใหายมาเพิ่นเคยถือบ่ค่ะ
แมน ต้นตะเคียนไปลูบเอา
รูปเอา
แต่หลาหน่อยให้86 86ตัวเดียว
งวดนี้
ถามมาได้กับ86 86คนนั้นเจตัง
งวดนี้เด็กน้อยบอก86 งวดที่แล้วเพิ่นถือบ่
86 อันให้แล้วเราสิให้แล้วตลอด
โอ้จ้า
แล้วนี่แต่เลขไทยมันเนี่ยเพิ่นไปนำเพิ่นก็ว่าแต่ว่าอันย่าอยากใส่ชุดสวยชุดสวยๆชุดสีชมพูแล้วย่าให้ตัวไหนล่ะลูก
อ่า ค่ะ
บัดนี้เด็กน้อยบอกว่า
อ๋อ86
86 บัดนี้มันบอกว่า6มันเลขสามตัวเขาเห็น6
หลานหน่อย
86คือ866จังซี่ล่ะเลขกลับ
อ๋อ 86 3ตัว866งวดนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้ใส่โชคให้หมาน
โอ้ยนึกว่าโอ้ยอยู่สู่จังไหนเนาะว่าหันหลังมาโอ้ยเกตตัง
<laughs> จำกันได้
จ้า
สรุป86กับ 503คุณแม่ยังนี่
จ้า แม่อ้อย
คุณแม่อ้อยโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อทักทายเด้อถ้าจำกันได้ฮะ
จ้าค่ะ จ้าจำได้ตัวเบิ่งติดตามตลอด
โอ้ขอบคุณได้ยินว่าเลขมงคลตัวใดก็ค่ะเมื่อกี้
858อ๋อ58 58
ฮะ 58
58
เป็นจะไดมาจะไดคือได้5885
พ่อใหญ่บอก
ฮะ งวดนี้บ่เลขมงคลบ่มื้อนี้
บ่ผมก็เว้าซื่อๆนี่แหละ
โอ้เว้าซื่อๆเอาเว้าแล้วก็เอาตัวเนาะอิหยังก็แม่
เออ
ถามอายุพ่อใหญ่ มือมงคลก็เลยมงคลโลด
ตัวใดแม่ได้ยินตัวใด
ตัวคนว่านี่ละ5885นี่
5885
พ่อใหญ่เพิ่นเลยว่า
ว่าจะได้แม่
อายุ58บ่ได้แค่เราก็สิ85นั่นล่ะเรา
โอ
เลยพากันเว้าไปซื่อๆดอก
้
เพิ่นเว้าผิด
เอา
เจ๊ตังสวัสดีค่ะ
เนาะ
เออห้องเราได้ออก
ผู้ชมนะคะนี่ก็จะเป็นพิธีมงคลสมรสนะคะผูกแขนกินนม
เอารับ
รับแล้วยังค่อยปูผารับแล้วยังค่อยปูผา
พ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาวนะคะก็รับเงินนะคะ
นับเบิ่งก่อนนับเบิ่งก่อนมาเนี่ย นับเบิ่งดีๆ
เงินสินสอดพี่น้อง
เอาขามาให้กูโลด
นับ เบิ่งดี
เดี๋ยว
นี่นับถาดเด้ถาดว่าเขาเด้ จังค่อยเห็นว่าปลาเชี่ยวใส่ถาดว่าเขานับเห็นก่อนจะเป็นเพียง บอลใส่ถาดว่าเขานับเบิ่งใส่ถาดว่าเขาเอาถาดเปล่าถาดว่าเขาแห้ง
นับบ่นับบ่นับผมเลย
นับใส่ถาดว่าเขาเดี๋ยว
บ่นับมันก็สิฮู้หรือ
เดี๋ยวถาดว่าเขาเอามาดิ
คนที่ได้ถ่ายรูป
นี่เด้ใส่ผ้าบ่แม่นใส่ผ้าบ่แม่
เพิ่นสิได้ใส่ผ้าอยู่แต่ว่าให้เฮาเอา ผ้าขาวมาห่อก่อน
เอาผ้าขาวมา
เดี๋ยวนะ เอาผ้าขึ้นเอาผ้าขึ้นทั้งนี่เครื่องถาด เอาผ้าเอานับมาเนี่ยเอานับมาเนี่ย
เอาผ้าขึ้นสะก่อน นับเงิน
เอานับมาเนี่ยนับยายๆคนเห็น เอา นับยายๆเอาวอม ยาย นับแต่ยายอ้อมให้เพิ่นเห็น
ตอนนี้กำลังนับเงินเด้อพี่น้องค่าสินสอด
นับให้เพิ่นเห็นนับให้เพิ่นเห็น
พ่อบอนะ แม่นบอคุณพ่อ ตอนนี้กำลังนับเงินแม่นบอ
นี่ละเมีย
ว่าเฮาเอามาพ่อบอ
กำลังนับสินสอด
นี่แม่ไง
ค่ะ
มันจะครบบ่ครบแหล้ว
ครบบ่ครบ
ยาย
ถ้าบ่ครบเด็ด
ให้เพิ่นตรวจสอบก่อน
ถ้าบ่ครบเด็ดจกอีก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพ่อเจ้าบ่าวนะคะ เอามาครบบ่ล่ะท่านเงินนั่น ถ้าบ่ครบเจ้าต้องจกอีกดิ
นับออกมานับสองไป
เจ๊ตังบ่จกซอยเด้อ นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมยินดีด้วยนะคะท่านผู้ชมร่วมยินดีด้วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ชัวอยู่แล้วเจ้าบ่าวน่ะ เจ้าสาวเนี่ยชัวอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เอาขา
นี่ดิคนเงินหมื่น
ใครอยากโชคดีกดไลค์กดแชร์นะคะ เห็นเงินเนาะอ่ะ ผู้ใดยังบ่มีครูกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นับสินสอดอยู่
เมื่อผ่านอะไรยังค่อยสิพ่อต่อพ่อนับโลด
กำลังนับสินสอดอยู่โอ้ยแม่หนูขออนุญาตลูกบ่เห็น
ว่ายืนบ่ชัด
ว่าได้กินข้าวหรอกว่าได้กินข้าวหรอกเขาชอบไปกินน้ำเพิ่นแล้ว
ไม่อยากคือมานับเงินนับทองกันแท้
<laughs>
คันนับเงินแล้วผมนับได้เบิดเลยแม่
เฮ็ดตามประเพณีเนาะ ทำตามประเพณีต้องนับก่อนนะคะ ว่าสินสอดค่าดองพอหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเลี้ยงก่อนเลี้ยงแล้ว
ให้เพิ่นได้บายเองเพิ่นนั่นล่ะ
อยู่บ้านพี่น้องนับคือกันบ่พี่น้องอ่ะคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ที่บ้านนับไหมคะ
ของเพิ่นแล้ว
อันนี้ก็จะมี ขันหมากเนาะ แต่งขันหมากขันขอนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มานับเบิ่งว่าค่าดองที่เอามาครบบอนะคะ ก็มีพ่อเจ้าบ่าวนะคะ พ่อเจ้าบ่าวฝั่ง เอ้ยไม่ใช่คือพ่อเจ้าสาวนะคะ ฝั่งเจ้าสาวนะคะ ผู้รับเงินค่าดองเนาะ
เราบอกแก้ว
นับเงินเบิ่งว่าพ่อบอนะคะท่านผู้ชม
โอเคครับทุกอย่าง โอเคเลยสินค้าส่งออกได้
<laughs> อันนี้ก็เป็นจำนวนที่ถูกต้องแล้วนะคะ ตามที่ขอกันไว้นะคะท่านผู้ชม มีทั้งเงินแล้วก็ทอง
มีดอกไม้บ่
ทอง2 บาทเนาะ
มีดอกไม้บ่
แม่นบอกคุณพ่อทองเท่าไหร่คะ
ดอกไม้เขาอยู่ในขันหมาก
อ๋อ
ดอกดาวเรืองมาพี่
ดอกดาวเรืองเขาบ่มีแล้ว
เตรียมไว้
ได้มีดอกดาวเรืองเลย
เด้อพี่น้อง เจ้าสาวออกมาพอดีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว ก็จะได้ทำพิธีต่อนะคะ หลังจากที่นับเงินเสร็จแล้วเนาะ ค่าดองครบนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ทำตามพิธีต่อไปก็จะมีเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะคะ บัดนี้ผูกแขนบ่พ่อ
ยังไอ้รอมอบก่อนแล้วก็รอขวัญ
อ๋อต้องรับก่อน
รอ
อันนี้
พาม
ทำอะไรบ้างต่อไปนี้
อันนี้ก็ยังไม่ได้พิธีดอกยังไม่ได้เวลา
ค่ะ
ต้องมอบเงินก่อน
รับเงินก่อนมอบเงินก่อน
มอบเงินให้
มอบเงินให้กับฝั่งเจ้าสาว
ฝั่งเจ้าสาวก่อน แล้วก็สู่ขวัญ
อ๋อ มอบเงินให้
บทมามอบเงินให้
โอ้ เออ
แม่เจ้าบ่าว
อยากอายเว้า
ยาย
เฝ้าเว้า
อายเว้าอีพ่อว่ะ
เอาว่าเนี่ยมอบให้กันซากันมอบให้กันแล้วก็เอาเก็บไปเมียนไปมัดไว้ซา
มอบให้แม่ดองกันละ
แล้วก็มาทำพิธีเด้
แม่
อนั่นล่ะเงิน เพียงคำของคุณ เงินแต่งเงินแปลงเอาแบกเอาโดมไว้แบกเอา
ไปหอบไปที่เนี่ย
เอาทอง
แบกเอาไปเมียนไว้เป็นเฮียนเป็นซ่าน
ตามประเพณีนะคะ ได้เงินค่าดองแล้วก็จะแบกใส่บา จะแบกใส่บาแบกไปแล้ว แม่เจ้าสาวแบกเงินไปแล้วพี่น้อง เอาเข้าห้องบ่บัดนี้เฮ้ยจะไปใส่เนาะ
เอาไว้ว่าของไว้จะได้ล่ะ
บักโถล่ะคือบ่มี
ท้องบ่ทันได้คล้องให้ลูกไปอยู่เนาะลืม
ไปเอาท่องให้นั่นไปเอา
มันก็หมอนใกล้สิได้แจ้งแล้ว
บ่ท่องมาฟังให้ได้
เอาว่าเป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นไปเอาอยู่แม่เดี๋ยวจะเอาทองมาคล้องให้เจ้าสาว
แล้วไปพวกนี้สิเฮ็ดทั้งที่ได้กันแล้วแล้วอ่ะ
เอามาฟังให้ง่ายๆรถดิ
ห้องให้ไม่ใช่โลด
คล้องทองให้เจ้าสาวเฮ็ดจะได้บานนี้คล้องให้แล้วให้เจ้าสาวหอมแก้มบ่
ได้ บัดนี้เจ้าสาวให้เจ้าสาวให้เจ้าบ่าวบัดนี้
เออ
เจ้าสาวของให้เจ้าบ่าวนะ
นี่ละต่อไปนี่ที่เป็นผัวแก้วเมียขวัญ ผัวหักเมียแพง ก็สิคล้องความสุขนำกันฮอดเท่าเท่าให้มันมีลูกเต้าจะเก้าคน10 คนพุ่นน่ะ เอาหน่อยหลายมันบ่ได้ใส่ตัวแล้วเบิดไปบัดเนี่ยแล้วเบิดแล้วเสีย บัดนี้ก็สิแล้วส้นตัวเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้ข่อยสิเฮ็ดมาน้อมมาแนมไปข่อยก็สิเฝ้าไปบ้านคือกันในบ้านข่อยอยู่ไกล
<laughs> ฟ้าไปซ้ายพ่อ
เสียไล่นั่นละนั่งทั้งนี้ละ มันเฮ็ดจังไดมันได้เฮ็ดทั้งนี้แล้วมันก็นั่งทั้งนี้ละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แต่ละขันหาอยู่แต่ละขันหา อันมีเทียนบ่มีเทียนเหลี่ยมบาทบ่
เดี๋ยวดูพิธีด้วยกันนะคะท่านผู้ชมก็
เอาเทียนเหลี่ยมบาทเอาไอ
ใครที่อยู่โคราชดูว่าเป็นพิธีเหมือนกับที่บ้านท่านผู้ชมหรือเปล่าเนาะตอนนี้อยู่ที่โคราชนะคะ
อันนั้นมาไต่แน่ เอาแก้วใส่ข้าวสารมาไข่เขาไต่เทียนผู้ละเหลี่ยม เอามาเอาของแก้วที่เอามาตั้งที่ให้เขาไต่เทียนเจ้าสาวเอาเจ้าบ่าวเหลี่ยมหนึ่งเจ้าสาวเหลี่ยมหนึ่งไต่แล้วก็ตั้งในหันละนั่นน่ะ ให้เขาจุดเทียนแล้วก็ เอาไปให้เขาคุณมีไฟว่าล่ะ
มีไม่ขีด
จุดคนละดอกนะ
จุดเทียน
มันบ่เสียบมันมี
ไอ้พัดลมเนี่ย พัดลม หันไปยังน้อย
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะใครเข้ามาติดตามรับชมเนาะวันนี้ยังไม่ได้
เนี่ย
เดี๋ยวแอดก็หลังจากทำพิธีอะไรต่างๆเสร็จก็ถึงจะกลับนะคะตอนนี้ก็ให้กำลังใจหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
งานมงคลสมรสนะคะระหว่าง จันทิมาแล้วก็ธนากรนะคะท่านผู้ชมวันที่15มีนาคมนะคะพ.ศ. 2567นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
เอา บัดนี้พร้อมเดี๋ยวเนาะบัดนี้เนาะ เมื่อทั้งสองกำสองไฟก็พร้อมหบตกมือกันแล้วเงินสินสอดก็ว่างไปแล้ว วันนี้ก็ว่ามีหยังดอกผ้าเขาผ้าปลาก็มีมาแล้วขันหาขันแปดไหนผลกระแจ้งมาพร้อม วันนี้ก็สิได้ทำพิธี บายสีสู่ขวัญให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวผู้ที่เป็นสิริมงคล แก่พ่อผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่หลากเหงาเก่าแก่ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นก็ สิหูสิเห็นลูกค้าเทวดาเด้อบัดนี้เด้อเอาล่ะปนมมือ ขึ้นน้ำกันกับพ่อใหญ่นี่ล่ะเอาเด้อ สาธุสาธุเด้อลูกขาเทวดาเทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมพระยมราชาธิราชกับทั้งพระแม่น้อยนางธรณีเจ้าที่เจ้าพุ่มเจ้าเฮียนเจ้าซานเจ้าบ้านเจ้าซองอยู่ในฐานะที่นี่แห่งนี้ก็ดีคือว่ามื้อนี้ผู้ขา ก็บ่ได้มาคมมาง่าดอก สิมาทำพิธี บายสีสู่ขวัญให้ลูกให้หลานทั้งสองเนี่ยล่ะผู้ที่เป็นผัวเป็นเมีย ผู้นี้ชื่อว่าจังไดก็ละข่อยบ่รู้จักชื่อเขาเด้ จันทิพย์ ผู้หนึ่งอีกเด้
ธนากร
ธนากรตาสำนีผมบ่เห็นเด้ตาข่อยบอดอีหลีโลดเหรอ จันทิพย์ธนากรนี่ล่ะเพิ่นว่าพ่อแม่ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเพิ่นก็มอบขวัญตั้งแกง
สวัสดีค่ะ
ให้เป็นคู่หัวผัวเมียกันแล้ว
สวัสดีคุณพิสมัยนะคะขอบคุณค่ะ
คันแล้วบัดนี้สิเอาลูกเอาเมียสิเอาลูกเอาผัวก็ด
ตอนีนี้อยู่โคราชค่ะ
เพิ่นว่าให้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญมันจังก็ถือประเพณีโบราณ
มางานแต่งหลานชายนะคะ
แต่ว่านี่สิไปค้าไปขายไปทำมาหากินเป็นเจ้าเป็นนายอิหยังเพิ่นก็ให้ ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนั่นก็จะมาถือประเพณีจังค่อยสิคำสิคูณสิห่างสิมีสิอยู่ดีมีแห้งบัดนี้ลูกหลานทั้งสองคนพร้อม หกคนทั้งครูเจ้าครูแก้วเนี่ยละก็สิมาแกงกันแล้วก็สิอยู่ดีมีแห้งส่วนตัวบัดนี้หาเงินหาทอง หาอันไหนก็ได้เอาหมูน้อยๆนี่ก็เขาก็สิเอาคือกันมัน สิเอาบ่
เอา
เอา โอ้โห
<laughs>
ทางนี้เอาบ่
โอ้ ถ้าทางนี้ก็ว่าเอา เอาบ่ลูก
เอา
เอาบ่ครับ
ถู
อันนี้จะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะอันนั้นก็จะเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ก เอาไหวพร้อมกันกับพ่อใหญ่กันเด้อ เอาว่าพร้อมกันกับพ่อใหญ่โลดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ครับ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทวดา ลงมาเป็นสักขีพยานในวันนี้เด้อ พุทธังอายุวัจนังเตติเวสังยาวานิพานังสรณัง กัจจามิตติยมปิสังฆังอายุวัจนัง
ผมบ่เคยมีงานแต่งบ่ ใครมาดูกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวขอให้มีงานแต่งนะสำหรับคนที่เป็นโสด
เตติเวสังยาวานิพานังสรณังกัจจามิ เด็กเอาน้ำมาให้
งานแต่งบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
แม่ มันปากบ่ออกมัน
นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ทางนี้
หมูหมอน้ำมาแน่
อันนี้จะเป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
มันไอ้ยังขึ้นมันปากบ่ออก
หากันแพงกันกับแต่งตัวเนาะพี่น้อง
หัวจักว่ามันจะเป็นนั่นเป็นนี่อย่างซี่ข่อยว่าเข่าหัวมันดอก วันนี้องค์ข้าน้อยใจชื่น
ก็เจ้าสาวกับแม่เจ้าสาวนะคะผูกแขนนะคะ ผูกเอาลูกเขยแล้ว ผูกเอาลูกเขยนะคะ
รถ คือบ่ผูกแขนกับพามา
เพิ่นผูกแล้ว
ผูกแล้วแต่
ผูกรถผูกรถ
เพิ่นให้แล้ว
พี่
ผูกให้ลูกให้อย่างเดียวเขา
พี่
มา มานี่มา
ผูกแขนเอาแขนผูกแขนเอาลูกเขยนะคะท่านผู้ชม
เอาเรียบร้อยแล้วโอเคแล้ว
โอเคไปครับ
โอเคแล้วครับ
โอ้ยเอ็มร้อยเด็ดเด็ด
เอียงพ่อ
แม่
เอ็มร้อย
ย้ำทางนี้จักหน่อยจะบ่บังกล้อง
เดี๋ยวยายสิออกไปนั่งเดี๋ยวนี้แล้ว
ย้ำนิดเดียวพ่อก็ต้องออกมาอยู่หันล่ะ
เดี๋ยว
ยายขอไม้หน่อยยาย
ไปเลยนะ
ครับก็ขออนุญาตจักหน่อยเด้อ ท่าน เจ้าภาพ เพราะฉะนั้นก็ พิธี หมอสูขวัญก็เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็พี่น้องเฮากะ จะได้พิธีผูกแขนเลยเนาะ ถ้าเฮาจะผูก พิธีต่างๆก็เสร็จแล้ว มอบเงินมอบทองก็เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องเฮากะ ผู้ที่ผูกแขนเอาเจ้าบ่าวกะเอาลูกเขยกะผูกเด้อผูกก่อนก็ได้ ครับ ผูกคู่แก้วก่อนเด้อผูกคู่แก้วน้ำแน่จะได้เอาคู่แก้วออกเนาะเพราะฉะนั้นกะ ฝ่ายเจ้า ฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าบ่าวก็ผูกคู่แก้วออกไปก่อนเพราะฉะนั้นกะ ผูกแขนให้เพิ่นออกไปก่อนเนาะเพราะฉะนั้นกะ จะได้ผูกแขนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว เพราะฉะนั้นก็เฮาผูก หนุ่มน้อยๆสาวน้อยๆออกก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเฮา มาถึงกะ กะ บ่เฮ็ดหยังเนาะก็บ่ทันได้กินข้าว เพราะฉะนั้นก็ทำพิธีเรียบร้อย แล้วเฮายังค่อยกินข้าว ผมก็ เฉียดให้ไหมเนาะเป็นยังคอยมันบ่ดังแท้ ผมวนแล้ววนดีก็แต่มันดังอยู่ตอนนี้ <laughs> เพราะฉะนั้น ผมอยากแก่มาตาบานเนาะไม้มันดัง เพราะฉะนั้นมันดังอยู่เพราะว่าพอภาพเพิ่นแรงเพิ่นบ่ถึง พอภาพเพิ่นเฒ่าแล้ว เพราะฉะนั้นก็
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ
ผู้ที่ผูกเป็นเขยเด้อผูกเอาเขยก็มาผูกเด้อทางนั้นแม่ครัว ทางนั้นแม่ครัวมาผูกเอาเขยก่อน เขาก็ผูกร่วมเลยล่ะเนาะบ่ต้องว่า บ่ต้องว่าของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะฉะนั้นเขาผูกร่วมกันเลย ครับเขาผูกร่วมกันเลย เพราะฉะนั้นก็ ให้โอกาสด้านเจ้าสาวก่อนมาผูกเอาเขย <laughs> มาผูกเอาเขยก่อน หมดเท่ากับจะเฝ้าเข้าไปผูก ให้เพิ่นผูกเอาเขยก่อน เพราะฉะนั้นฟังกันจิกหน่อย <laughs> ฟังกันจักหน่อยเพราะฉะนั้นก็ให้เรียนให้ทราบ ผู้แม่ครัวเด้อเพราะท่านหิวเข่าวดอกมาทางนี้ก่อน <laughs> มาผูกเอาเขย ผู้อิ่มท้องเราก็มาผูกเขยเด้อ
โอเค
<laughs> ครับเพราะฉะนั้นก็ ผู้ใดอยากกินน้ำก็หากินก่อนเด้อเพราะว่า <laughs> จำไว้เด้อหล่าเด้อพอภาพเพิ่นสอนกา เอาเป็น สตรีไทยกาเห็นปู่ย่าก็ยกมือไหว เห็นพ่อเฒ่าเห็นแม่เฒ่าก็ยกมือไหว แต่ว่าแต่ยกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อเห็นพี่น้องเฮาทุกคนทุกคนก็ เฮาก็ต้องมืออ่อน
พออายุ58
เพราะฉะนั้นเฮาก็ อย่ามือแข็ง <laughs> อย่ามือแข็งใส่ปู่ย่าตายายเด้อ <laughs> พญายพ่อยกับ58เอาอยู่นี่แหละเลข
ตัวได้แม่58บ่แม่ ตัวได้ก็แม่
ผมมาเพิ่นกะ ผมก็บอกตำนี้ดอกเนาะ ผมเห็นผมมาผมกะ บ่เห็นเพิ่นไปรับ <laughs> ผมก็ตกใจอยู่ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นไปรับเนาะรับขันหมากขันโพขันเงินขันทอง ครับเพราะฉะนั้นก็
แต่งนะคะ
เพิ่นผมเลยคิดว่าพี่น้องเพิ่นหน่อยละวะเพิ่นบ่ไปรับเนาะ
ระหว่าง จันทิพย์แล้วก็ธนากรนะคะวันที่15เนาะ แม่บอกว่าได้ยิน58 5885นะคะ
สาวน้อยผูกแล้วก็ออกไปก่อนเด้อที่นี่ ออกไปก่อนที่นี่
ปาดคือได้หลายแท้
สาวน้อยหนุ่มน้อย
ปั่นกันเนาะเฮาเนาะ
หนุ่มเจ้าบ่าวเนาะ
ปั่นแอดมินในเด้อ ปาดคือได้หลายแท้
สวัสดีครับ
ฮะ โอ
เพิ่นได้ห้ลาย
อันนี้ขนาดเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยเนาะ
สติเป็นครูเจ้าบ่าวได้5 บาท เอาเปิดไปเนาะทางด้านเจ้าสาวเนาะ <laughs> ทีนี้เขาจะผูกอภัยได้ที่นี่ เขาจะผูกอภัย ผูกอภัยก่อน เสียเปรียบกันเนาะมานำกันกินก่อนเนี่ยมาเขาทาเลย จิหมุนไม้เขาขึ้น <laughs> เพราะว่ามันหนาเดียว มาเด้อ อีหลากับมีตะปูยาตายายเด้อปูยาเนี่ยเบิดเนี่ยละเนี่ยมันมาเนี่ย มีแต่ยาทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นไปบ้าน เห็นปูยาก็ยกมือไหว้เด้อ อย่าให้เขาว่าเขาได้ คนขอนแก่น <laughs> อย่าให้เขาว่าคนขอนแก่นเขาได้ เขามืออ่อนไหวดีที่สุด ไปไหนมืออ่อนพาคุ้มครองเนาะเป็นว่า เพราะฉะนั้นก็จะไปมือแข็ง ปากก็เว้าให้หวาน <laughs> เว้าให้ม่วนเนาะ พอภาพก็สอนอยู่แล้ว พอแขนไทยแล้วมันก็จะเอาคือเก่าแล้วครับ <laughs> เอาคือเก่า <laughs> บ่แม่นว่ายุติเด้อ เอาคือเก่า ตัวใดเบิดมือ เงียบเสียงมาแมนใจขาดเด้อ <laughs> เงียบไว้ซื่อๆเงียบไว้ซื่อๆเด้อพอใดจะมาเป็นนักร้อง เมื่อนี้รับสมัครรับสมัครเนาะนักร้องวันนี้รับสมัครก่อนเขาจะไปเขาก็ ยาวจะ 2-3 เพลงก่อนเนาะ <laughs> ม่วนนำกันก่อน เพราะว่า เมื่อนี้เป็นมือดี เป็นมือมงคลเนาะ เป็นมือมงคลเขาก็ ยาวทั้งสองฝ่ายเนาะ ผู้หนึ่งก็เป็นฝ่ายเจ้าสาวผู้หนึ่งเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวฟ้อนใส่กันโหลดเนาะเหมือน <laughs> จะได้ม่วนนำกัน ครับกับพิธีเฮากับผูกแขนก่อนเด้อ อันมอบไป เขาเรียกมอบไปว่า
แขนนะคะ ทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะ
พี่เด้อ ช่อง8ก็ออกพร้อมได้ช่อง3 4ก็ออกพร้อมได้เมื่อนี่พี่น้องเขากะมาเด้อเมื่อนี่ เราจะมาได้ออกช่อง3 4นั่นเด้ ช่อง3 4เนาะ เพราะฉะนั้นเขากะ อย่าให้เป็นได้ซื้อเด้อได้ซื้อกับหลายเนาะการแต่งงาน เพราะฉะนั้นกะบ้านเฮาคือจะบ่ให้มี การซื้อกับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกไลค์แชร์
บางคนก็ ขโมยเงินผูกแขน ทางด้านผูกเงินผูกแขนนำก็มีเนาะ
ทุกแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ข่าว กะ อันหนึงกะ
เฮงๆรวยๆค่ะ
เจ้าบ่าวบ่มาแต่ง <laughs> เจ้าบ่าวบ่มาแต่งคือหยังล่ะ คือไอ้ประตูเงินประตูทองหลายโพด ประตูเงินประตูทองหลาย เพราะฉะนั้นกะเจ้าบ่าวก็เลยบ่พอใจก็เลยบ่แต่ง อันนี้ก็ถือว่ามี2-3อย่างเนาะมีประตูเงินประตูทองนี่ก็ มี2-3อย่างก็บ่เป็นหยัง ครับก็พี่น้องเขาก็ทยอยเข้ามาเรื่อยเด้อทางด้านเจ้าบ่าว ทยอยมาเรื่อยเพราะว่าก็เฮาก็มาหลายเนาะ มาหลายรถ มาหลายรถมาหลายคัน เงินผูกแขนก็คือมอบให้พ่อใหญ่พ้อยเด้อพอได้จะได้ไปบ้าน <laughs> เพราะว่าก็ได้หลายแล้วเด้ ทางด้านเจ้าสาวได้หลายแล้ว เงินผูกแขนก็มอบให้พ่อใหญ่พ้อยเพราะวันนี้ได้ไปบ้าน <laughs> นั่นตัวแต่มีคนอยากได้คือผมอยู่วางสันเนาะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ สำหรับคลิปนะคะแอดจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ